ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอป Zepeto นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนหาเพชรฟรีในแอป Zepeto นะคะ ซึ่งตอนนี้นะทุกอย่างสวยๆงามๆก็คือใช้เพชรทั้งนั้นเลยอะวันนี้ก็เลยจะมาสอนทุกคนหาเพชรฟรีแบบครั้งแบบเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบง่ายๆนะคะ อันดับแรกก็กดเข้าไปที่ quest นะจ๊ะอ่ะกดเข้าไปเลย จากนั้นก็กดเข้าไปที่คำว่า Lucky นะจ๊ะ จากนั้นก็กดมาตรงนี้นะคะ ก็คือแบบฟรี zem ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ เมื่อทุกคนกดมาแล้ว มันก็จะมีภารกิจต่างๆ ให้เราเลือกทำนะคะ ทุกคนอยากได้เพชรเยอะก็ทุกคนก็คือแค่กดภารกิจ แต่วันนี้เราจะมาสอนแบบง่ายๆก่อนนะคะ ก็คือแบบ ดี แท็ก อันนี้นะคะ เขาให้แบบเราแบบดาวน์โหลดอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็ทำการดาวน์โหลดใน Google Play Store เลยค่ะทุกคน เราจะเริ่มจากแบบง่ายๆก่อน แล้วค่อยแบบยากๆอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือแบบง่ายมากก็แค่ดาวน์โหลดแอป ดี แท็ก เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเราก็ได้เพชรฟรีหนึ่งเพชรอะไรแบบนี้ก็คือแบบทุกคนดาวน์โหลดเสร็จนะ ทุกคนก็เปิดค่ะ นี่นะคะ เปิดเออ นี่นะจ๊ะ แค่ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดนะคะ ซึ่งทุกคนน่ะไม่ต้องล็อกอินอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เขาให้เราอ่ะแค่ดาวน์โหลดเฉยๆค่ะทุกคน แล้วเรามาดูว่าเราจะได้รับ zem ไหม อันนี้ก็คือไม่ได้ล็อกอินแต่อย่างใดนะ ก็คือดาวน์โหลดเฉยๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราก็ได้รับหนึ่ง zem จากการชมโฆษณาค่ะคน ซึ่งมันง่ายมากเลยนะคะ เฮ้ย เป็นอะไรที่ง่ายมาก เราก็ได้เพชรฟรีมาแล้วหนึ่งเพชรนะคะ จากการดาวน์โหลดแอป ดี แท็ก เมื่อกี้เนาะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนหาเพชรฟรีอีกครั้งนี้ก็คือแบบเราจะสอนทุกคนแบบหาทีละห้าเพชรเลยนะคะ ก็ไปตรงเดิมเลยค่ะ ตรง quest ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ เราก็ต้องกดไปตรงเดิมใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมี quest ให้เราทำ เออ เราจะมาทำ quest แล้วก็กดที่ Lucky เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ แล้วก็กดตรงเดิมเลยจ้า นี่ฟรี zem ตรงนี้นะคะ อ่ะ กดเข้าไป ซึ่งครั้งนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาสอนทุกคนทำแบบสำรวจนะคะ ทุกคน ซึ่งทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะทำอันอื่นที่มันได้เยอะกว่านี้ อันนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน แต่วันนี้จะสอนแบบทำแบบสำรวจก่อนค่ะ ทุกคน เออ ไหนมันอยู่ไหนอะทุกคน เดี๋ยวหาก่อนนะคะ อ่ะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ที่มันแบบเก้า zem นะคะ ก็ให้ทุกคนอะกดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะสำหรับการทำแบบสำรวจนะจ๊ะ จากนั้นก็กดไปตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตามสัญลักษณ์ที่พี่ทำได้เลยค่ะทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยเราอ่ะสามารถเลือกแบบสำรวจได้เลยนะว่าเราอ่ะต้องการเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเลือกสูงสุดเลยนะห้า zem เลยจ้า อ่า แล้วก็มาเริ่มทำภารกิจกันเลยนะคะ ทุกคนก็ บางทีแบบยังไงอะแบบสำรวจแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะทุกคนเอออันนี้ก็คือแบบมันให้พี่กรอกพี่ก็แบบกรอกไปนะคะอ่าก็ทำแบบสำรวจเนาะเราก็กรอกไปแบบมั่วๆเออเผื่อมันได้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนอ่าอันนี้เราก็กรอกเลยค่ะเขาให้กรอกอะไรเราก็กรอกเลยค่ะทุกคนซึ่งแนะนำหน่อยนะเวลาทุกคนกรอกกรอกวันเดือนปีเกิดใช่ไหมเกมนี้ก็จะมีแต่แบบยังไงอะเวลาเขาทำแบบสอบถามอะเขาจะแบบว่าเน้นอายุให้เซมแบบแบบที่เราทำมาแบบหลายรอบมากเลยนะให้ทุกคนอะกรอกอายุประมาณยี่สิบห้าปีขึ้นไปอะเอออันนี้เป็นสูตรลัดของเราเลยนะที่แบบที่แบบเราทำมาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนอะกรอกอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าปีขึ้นไปนะจะกรอกยังไงก็ได้ก็คือให้อายุยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะไรแบบนี้ก็ได้นะเอออันนี้ก็คือแบบเราเขาถามอะไรใช่ปะเราก็กรอกตามที่เขาบอกเลยเออเราไม่ต้องกรอกความจริงก็ได้อะไรแบบนี้อันนี้ก็คือเราจะเราอ่ะเผลอกรอกไปอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะทุกคนก็คือแบบก็คือแบบลืมไงแต่แต่ยังไงมันก็ได้อะทุกคนแต่อย่ากรอกเกินแบบอายุห้ามน้อยเกินกว่าสิบแปดอะไรแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็คือแบบแบบสอบถามที่เราได้มันจะเป็นเกี่ยวกับแบบสอบถามเกี่ยวกับโทรศัพท์อะไรแบบนี้นะคะเขาให้กรอกอะไรก็คือก็กรอกไปเลยอะทุกคนคลิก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 ไปเลยเอออันนี้ก็คือแบบบางทีมันก็ต้องแบบอ่านบ้างนะซึ่งของฟรีมันก็เขาให้เราของฟรีใช่ไหมแต่เราก็ต้องมีอะไรไปแลกเขาอะทุกคนคือแบบบางทีของฟรีมันแบบนี้ใช่ไหมมันก็แบบหายากหน่อยนะทุกคนแต่อันนี้ก็คือแบบเขาให้กรอกอะไรแบบสอบถามแล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือแบบหาในอันนี้พี่อัดในมือถือนะคะทุกคนถ้าแบบว่าในแท็บเล็ตมันจะจอใหญ่กว่านี้หน่อยแต่ว่ามันหาเซมในแท็บเล็ตไม่ได้อะทุกคนแบบ iPad ของเราเออฉันชอบพูดว่าแท็บเล็ตตลอดเลยเออแบบ iPad ของเราอะไรแบบนี้เนาะเราก็ต้องแบบเออมาทำในมือถืออะไรนะคะก็เลยแบบมันก็จะจอเล็กหน่อยนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนตรงนี้ก็คือแบบให้กรอกอะไรฉันก็กรอกกรอกไปเลยเออแต่บางคนอ่ะมันมีแบบนี้ด้วยนะก็คือพี่ลองมาหลายรอบบางทีบอกว่าแบบสำรวจไม่ตรงกับคุณทุกคนคือแบบทำไปเรื่อยๆนะเออทำไปเรื่อยๆบางทีมันอาจจะให้ความพยายามในการตอบแบบสำรวจของเราถ้าแบบว่าเราอะตอบแบบสำรวจแบบโดนใจมันมากอะมันก็จะให้แบบเพชรทั้งหมดตามที่เราต้องการเลยอันนี้ก็คือแบบเราอะทำแบบสำรวจเพื่อเพื่อที่เราอะเอาไปแลกเซมห้าเซมเรามาดูนะคะว่าเราทำแบบสำรวจเนี่ยเราจะได้ครบหรือเปล่าทั้งห้าเซมอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเวลาทำทุกคนต้องอ่านด้วยนะเออเขาก็เลือกแบบใครที่กรอกแบบสอบถามแบบมันสมเหตุสมผลอะไรแบบนี้ซึ่งแบบสอบถามอันเนี้ยพี่ก็ไม่สามารถแบบบอกทุกคนได้ทุกข้อหรอกนะว่าเฮ้ยควรมันจะตอบอะไรอ่ะข้อนี้อะไรแบบนี้ซึ่งมันแบบมันมีแบบเยอะมากทุกคนเออทุกคนก็ต้องดูอันนี้ก็คือแบบอัดมาเป็นแบบยังไงอะแบบสอนทุกคนว่าเออมันตอบประมาณแนวนี้นะอะไรแบบแบบ guideline ให้อะไรแบบนี้แต่ก็บอกไม่ทุกบอกไม่ ไม่ถูกทุกหมวดแล้วว่าเฮ้ยข้อนี้ฉันต้องต้องตอบข้อนี้นะอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบคือแบบทำมาสอนให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนก็คือแบบทำไปก็ลุ้นไปอะค่ะ ทุกคนว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเต็มสักทีก็ไม่รู้นะคะเอออันนี้ก็กรอกไปก็ลุ้นไปกลัวแบบว่ามันจะเด้งออกมาแบบสำรวจไม่ตรงกับฉันแบบสำรวจไม่เหมาะสมกับคุณอะไรประมาณนี้ทุกคนคงเคยเป็นใช่ไหมล่ะถ้าใครแบบเคยลองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบอัดคลิปไปก็คือแบบโชคดียังไม่ถึงนะคะ ทุกคนเออก็แบบก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจนกว่ามันจะสำเร็จนะคะแล้วแล้วรอลุ้นกับเราดูนะว่าครั้งเนี้ยเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะคะ ทุกคนอ่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่แบบทุกคน request กันมาเยอะมากว่าให้สอนหาเพชรในตรงนี้นะคะ วันนี้ก็มีเวลาว่างพอสมควรก็เลยแบบเออทำให้ทุกคนดูอะไรแบบนี้นะคะเออแล้วก็สอบถามเขาให้สอบถามแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็อาจจะจอเล็กหน่อยนะคะอ่าก็ตอบไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ทุกคนแบบสำรวจเราก็คือแบบใกล้จะบรรลุบรรลุเป้าแล้วอะทุกคนเออแบบมันคือดีแล้วอะเอออีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะได้รับเซมแล้วก็รอดูนะคะว่าก็คือแบบเราจะได้รับเซมเท่าไหร่เราต้องตอบแบบสอบถามเพื่อแบบว่าให้มันได้ใจเขาอะเออทุกคนเออมันแบบสมเหตุสมผลเขาถึงจะให้เพชรเราทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแบบสำรวจนี้ก็คือแบบใช้เวลาในการอ่านมากอะทุกคนคือมันอ่านคือเราคือเราทั้งอ่านแล้วก็แบบคือแบบตอบให้มันแบบเฮ้ยมันต้องโดนใจเขาอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็ใกล้เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ เริ่มจะเสร็จแล้วว่าทุกคนเราก็รู้แบบรู้สึกแบบมีความแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือแบบเราทำแบบสำรวจอันนี้ก็คือแบบเสร็จแล้วนะคะ แบบสำรวจนี้แล้วก็ให้ตามความเป็นจริงเลยคือมันยาวไปมากเออเราก็มาดูว่าเฮ้ยทุกคนขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้รับห้าเซม โอ้ my god ทุกคนในที่สุดการที่ฉันหาเซมในวันนี้จากการทำแบบสำรวจดิฉันก็ได้ห้าเซมมาทุกคนก็คือเข้ามาดูในแอป Zepeto เลยนะว่ามันได้ห้าเซมจริงๆหรือเปล่าลองมากดดูที่การแจ้งเตือนค่ะทุกคนนี่ทุกคนทุกคนเห็นไหมว่ามันได้ห้าเซมจริงๆได้รับห้าเซมจากการชมโฆษณาค่ะทุกคนก็คือแบบภารกิจของเราในการหาเซมหกเซมภายในหนึ่งวันของเราวันนี้ไม่ใช่ภายในหนึ่งวันนะสำหรับการแต่ละครั้งอะไรแบบนี้ก็คือแบบเฮ้ยมันสำเร็จลุล่วงแล้วว่าทุกคนจากการหาเซมจากแบบสอบถามค่ะทุกคนวันนี้ก็คือได้เซมมาฟรีๆมาใช้หกเพชรนะคะทุกคนเฮ้ยก็แบบรู้สึกดีใจมากเลยนะก็ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นครั้งที่แบบว่าได้เซมเยอะมากที่สุดในครั้งนี้จากการทำแบบสำรวจนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้เซมฟรีเยอะๆแบบนี้ก็อย่าลืมไปทำตามวิธีที่พี่สอนแล้วก็อ่านแบบสอบถามให้ดีๆให้มันสอดคล้องกันแล้วก็จะได้รับเซมแบบนี้ไปฟรีๆนะคะทุกคนยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Aunny TV ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย